คีโตคืออะไร JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย คีโตอะค่ะ จริงๆมันก็คือการที่เราอะค่ะ เหมือนกับว่ามีการใช้วิธีการลดน้ำหนักแบบหนึ่งที่ทำให้การที่ควบคุมปริมาณของตัวคาร์โบไฮเดรตคุม ปริมาณของตัวน้ำตาล โดยที่เราอะค่ะไปรับประทานอาหารประเภทไขมันที่เป็นไขมันดี แล้วพอการทำแบบนี้ค่ะ สุดท้ายอะค่ะ ร่างกายพอไม่มีน้ำตาลและมีไขมันเยอะเข้าอะนะคะ มันก็จะทำให้ร่างกายอะค่ะเขาเผาผลาญตัวไขมัน แล้วก็เกิดเป็นสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าคีโตขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เขาก็เลยเรียกกันว่าอาหารคีโตแค่นั้นเองเลยค่ะ ซึ่งถามว่าพอกินลักษณะแบบนี้ค่ะ มันก็เข้าข่ายกับคล้ายๆกับการที่เราลดอาหารประเภทตัว คาร์โบไฮเดรตหรือว่าตัวน้ำตาล เพราะว่าการที่เราลดอาหารน้ำตาลหรือว่าอาหารคาร์โบไฮเดรตนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายก็เขาก็จะดึงไขมันจากแหล่งอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากตับจากช่องท้องจากตัวผิวหนังเรามาใช้นะคะ แล้วมันก็เกิดสารที่ชื่อว่าคีโต แล้วคีโตตัวเนี้ยมันก็เลยเหมือนทำให้ร่างกายเราอะค่ะ เหมือนกับมีการเผาผลาญอะไรที่มันดีขึ้น แต่จริงๆอะค่ะ วิธีเนี้ยถ้าทำมากๆเข้าอะค่ะ บางครั้งอะค่ะ คีโตมันจะเป็นสารมีกลิ่น ก็อาจจะต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับกลิ่นตัวเพิ่มด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆหลักการมันคือหลักการเดียวกัน เราอาจจะไม่ต้องถึงขั้นกินแต่ไขมันดีก็ได้ แต่เราให้เรารู้ไว้ว่าอาหารที่เราควรลดอะค่ะ ก็คือลดอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตกับตัวน้ำตาลลงนะคะ แค่นี้ค่ะ มันก็จะทำให้เหมือนกับกระบวนการเผาผลาญต่างๆที่เราว่าไปในการดึงไขมันออกมา มันก็เกิดผลเหมือนกับการที่เรากินอาหารคีโตเช่นเดียวกันนะคะ เพียงเท่านี้แหละค่ะ ถ้าเราเข้าใจหลักการนะคะ เราสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีร่างกายที่กระชับหุ่นที่ดี แล้วก็น้ำหนักที่ลดลงได้แล้วนะคะ ยังไงแล้วก็กดติดตามช่อง JaJah PharmaTalk เอาไว้นะคะ มีให้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Open Chat Instagram มี YouTube ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ Line OA กับสามารถที่จะคุยกันเข้ามาได้ หรือจะคอมเมนต์กันมาก็ได้ เผื่อเพื่อนๆจะได้ฟังกันด้วย เผื่อเรื่องไหนมีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบยกขึ้นมาทำคลิปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ